เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่เงาสะท้อนด้านหลังนะคะ ให้เป็นอีกภาพหนึ่งก็ตามตัวอย่างเหล่านี้เลยนะ ด้วย Photoshop สองพันยี่สิบสาม กันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวคุณดาวน์โหลดไฟล์กันมาก่อน เดี๋ยวผิงเตรียมไฟล์ภาพเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะ แล้วก็ทำการตัดภาพเจ้าเด็กน้อยคนนี้มาก่อนนะคะ ซึ่งรูปก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เมื่อตัดออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องเตรียมรูปอีกรูปหนึ่งซึ่งด้านหลังที่เราจะสะท้อนก็แล้วแต่เราเลยนะว่าเราจะเอารูปประมาณไหน แต่ของผิงก็คือเป็นเด็กที่แบบจบแล้ว เห็นไหมใส่ชุดจบการศึกษาอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็จะเอาเด็กคนนี้มาเป็นเงาสะท้อนด้านหลังนั่นเอง ก็เดี๋ยวตัดก่อนเลยโดยใช้เครื่องมือนะคะ Quick Selection Tool นั่นเอง แล้วเราก็ไปเลือกที่ Select Subject จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปคลิกที่ Select and Mask และผิงก็จะเลือกเครื่องมือตัวนี้นะคะ Brush Tool คลิกที่บวกด้วยนะคะ แล้วก็ขยายบัตรกด Rolling นะคะ มาเติมตรงนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ซูมไปใกล้ๆนะคะ แล้วก็ไปเติมตรง ปลายตรงนี้นะคะ ประมาณนี้เพื่อที่เราจะเอาเป็นเงาเนาะ ก็ไปปรับ smooth เพิ่มไปอีกนิดนึงสักสาม จากนั้นนะคะ ตรง Output to ให้เป็น New Layer ไปเลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนกดโอเค ทีนี้นะคะเราก็จะดึงผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ไปใส่อีกภาพหนึ่ง อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็ย่อนิดนึงค่ะ ย่อให้เท่ากับเด็ก ผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วเอามาวาง หรืออาจจะใหญ่กว่านิดนึงก็ได้ แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายถูก จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่สีให้เขาเป็นสีดำ ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ ไปที่ Color Overlay แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ จากนั้นกดโอเคได้เลยนะคะ จากนั้นไปที่ Edit และไปเลือก Perspective Warp จากนั้นคุณก็ลากเส้นนะคะต่อด้วยกัน และไปคลิกที่ปุ่ม Warp จากนั้นคุณก็ลากมุมเงาพวกนี้ค่ะ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็คลิกที่เครื่องหมายถูก และดึง layer background ตัวนี้นะคะ ไปไว้ด้านหลังเด็กคนนี้ จากนั้นนะคะเราไปที่ Filter ไปที่ Blur Gallery แล้วก็ไปที่ Field Blur เราก็จิ้มไปนะคะ ตรงนี้เงา สิบห้า พี เอ็กซ์ โอเคละ ทีนี้เรามาจิ้มด้านล่างตรงนี้นะคะ และปรับตรงเบลอเนี่ยให้เป็นศูนย์ไปเลย ส่วนตรงนี้นะคะ เงาตรงนี้เราก็ลากลงมาด้านล่าง อ่า มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าอยากให้เบลอหน่อยๆนะคะ เราจิ้มที่จุดด้านล่างตรงนี้แล้วเราก็ปรับเบลอขึ้นไปได้หน่อยๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เมื่อได้ลักษณะประมาณนี้แล้วเนาะ กดโอเค แล้วเราก็ปรับ opacity ลดน้อยลงมา เห็นไหมคะ เราก็จะได้เงาตามที่เราต้องการ แต่ถ้าอยากให้เนียนอีกหน่อย เดี๋ยวเราต้องใส่เงาใต้ ใต้เท้าของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ New Layer ขึ้นมากดบวกนะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมือ Brush Tool นะ คลิกขวาแล้วก็ปรับหัวแปรงให้มันเป็นแบนๆลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็ปรับ opacity เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Flow เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หัวแปรงก็อย่าลืมให้เป็น soft round ลักษณะประมาณนี้ด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ย่อขนาดบัตร แล้วก็บัตรเข้าไปใต้เท้า อ่า ประมาณนี้ เลือกเครื่องมือ Move Tool ขยับขึ้นไปนะคะ อ่า ถ้าคุณเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผิงจะปิดแบ็กกราวด์ด้านล่างให้ดู อ่า ประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ หากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop กับผิงนะคะ ผิงมีคอร์สสอนพื้นฐานโดยเฉพาะสำหรับใครที่อาจจะมีทักษะมาน้อยนิด หรือไม่มีทักษะมาก่อนเลยนะคะ ก็แนะนำให้เรียนคอร์ส Photoshop for Beginner ค่ะ แต่ถ้าใครอยากเรียนพื้นฐานจนไปถึงระดับ Advanced แนะนำให้เรียนคอร์ส Top Class ได้เลย หากท่านใดสนใจพิมพ์ว่าสนใจไว้ได้เลย เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ค่ะ